เพื่อเวลาการเดินทางกันด้วยนะคู่ต่อๆไปนะ บางพื้นที่เนี่ยฝนตกแล้วเผื่อเวลาการเดินทางด้วย สามประตูเราไปกันต่อดูครับตามสภาพขวาแล้วตามสภาพครับทางขวาครับใส่ซ้ายอ้อยยังอยู่ ไอ้หนูบอกมาแน่ มาแน่ มาแน่บอลด้านฝั่งขวาครับไอ้หนุ่มหมายเลข9เจ้ากระชากเหลืออีกหนึ่งคนของ DEK SRANG ครับตัดเข้าในกลับมาครับคานาบาโลเติมขึ้นมาแล้วเติมขึ้นมาแล้วลุงบอกว่า ย้อนเข้าในกลับมาครับใส่ขวากึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วบอลกลับมาเข้าทางแปรขวาสวนกลับไปก็ หลุดออกหลังครับตั้งเตะขึ้นมาใหม่จากผู้รักษาประตู ของลูกพี่ตามสภาพบ้าง ดูครับลูกพี่ตามสภาพจังหวะคืนครับเกือบขาด เอียงไปต่อได้บอลตรงกลางของตามสภาพ FC ป่ายเลยจ้าป่ายเลยจ้าแต่ไอ้หนูบอกว่าไม่ได้ลุงไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมแล้วไปแล้วจังหวะเปิดสวยผู้รักษาประตูยังคว้าไม่ได้จังหวะจะไปต่อครับบอลยังกลับมาเข้าทางของเด็กสร้างเด็กสร้างเด็กสร้างได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้จังหวะให้ยังตามไปได้ไม่ทันครับหมายเลข21ครับบอลที่ด้านของซ้ายครับ ดูครับเจ้าจิ๋วครับฝากคืนกลับไปที่ตรงกลางครับ17พยายามจะกระชากขึ้นหน้ากลับไปครับดึงจังหวะรอเข้าขวาแล้วลองใส่ขวาลูกนี้ตัวเปลี่ยนทางครับดึงจังหวะปิดรอ ไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วมีหลายจิ๋วเหลือเกินมีหลายจิ๋วไอ้หนูไปต่อไอ้หนูไปต่อให้สวยมาแล้วลูกมาแล้วลูกมาแล้ว ยังอยู่ ยังอยู่ ไปดิ ไปดิหนู จังหวะให้จิ๋วแจ๋วเลยว่ามันโซโล่มาหูดูตอนแรกเนี่ยยังไม่เตะเนี่ยมันมาเต้นรออยู่แล้วดูแค่นี้ก็รู้ว่าผิวแค่ไหนใส่ซ้ายลูกนี้กระชอก ยังคว้าไม่ได้ครับผู้รักษาประตู บอลทางซ้ายครับ21ไปกันต่อครับดึงจังหวะผ่านครับตรงกลางครับหมายเลข7พยายามจะโล่ต่อทันไม่ทัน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 ออกไปก่อนแล้วครับไปเช็คกันใหม่ครับแดนหลังครับสำหรับทาง DEK SRANG ฝากคืนกลับไปที่ตรงกลางครับมาแล้วครับ2-2ดึงจังหวะรอแทงไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วแปะคืนแล้วก็ เรียบ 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 เรียบก็เอาจนได้ครับโอ้โหดูว่าการประสานงานกันของ DEK SRANG หลังแล้วหลังแล้ว หลังแล้วหลังแล้ว โอ้โหบอกแล้วไอ้71เอ็งมันมีของที่หวายหนู โตกว่านี้หน่อยจะเป็นเรื่องนะระวังป่าแล้วจ้าระวังหลบไป2หลบไป3ลุงบอกว่าไม่ได้การไม่ได้การเฮ้ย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 นี่ เรียบแล้วก็ โอ้หักปากกาเซียน หักปากกาเซียนโอ้โหป่าแล้วสามแต้มแรกครับของทาง DEK SRANG นะ อะไรนะ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างการ ไม่ได้การเฮ้ย เฮ้ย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 นี่ เรียบแล้วก็ โอ้หักปากกาเซียน